วันนี้เราจะไปทัวร์ครอบครัวของไอ้แซฟน้องกัน บอกเลยครับว่าโคตรสุดแม้กระทั่งคุณพ่อยันคุณอาของมัน ยังไม่พอนะครับ เราจะพาไปทัวร์หอพักคุณครูอีกด้วย ไปดูกันว่าคุณครูที่โรงเรียนบารุสกันเขาอยู่กันยังไง ไปกับคลิปสปอยมังงะไม่ลิมุชิตะอิรุมะคุงภาคที่ ห้า ตอนที่ เจ็ดถ้าเป็นมังงะจะเป็น chapter ที่ สองร้อยเจ็ด ถึง สองร้อยแปด ผมคิดว่าเหล่านักเรียนโรงเรียนบารุสทุกๆคน หรือว่าเรา The King of อิรุมะทุกๆท่านเนี่ยก็รอมานานรอทุกๆสัปดาห์ละ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ทืบไลน์ให้พร้อมแล้ว แล้วเราไปใจไปใส่กันเลย จริงๆนะฉันสามารถทำให้นายเป็นราชาปีศาจได้นะหลานรักถ้าหากว่าหลานมีความตั้งใจที่แน่วแน่อาก็พร้อมที่จะหนับหนุนเต็มที่ลาออกจากโรงเรียนบาบรุสซะแล้วมาอยู่กับอาอาก็ได้เล่าให้ฟังเรื่องดินเนอร์ สิบสาม มงกุฎคนที่ สิบสาม ที่ได้รับเข้ามา เราจะมีการหล่อหลอมสร้างราชาปีศาจองค์ต่อไป ตอนนี้มีอยู่ สาม คนที่สามารถระบุตัวตนได้ นั่นก็คือหลานชายของเบลเลียนเบลเลียนเบอร์รี่รัสเบอร์รี่แล้วก็หลานชายของเลดี้เลวีเลวีเลจิและหลานชายของซัลลิแวน อิลุมะ แล้วโปรเจกต์นี้คือทั้ง สิบสาม มงกุฎสามารถส่งแคนดิเดตของตัวเองไปได้ด้วย เร็วๆนี้ทั้ง สิบสาม มงกุฎก็จะเสนอชื่อแคนดิเดตของตัวเองแล้วจะทำการเปิดศึกกัน อาก็จะคอยสนับสนุนเราอย่างเต็มที่ในฐานะนักยุทธศาสตร์แห่งภาคใต้ไม่ใช่แค่ฉายาเท่านั้นนะ เรามาร่วมกันดีกว่า จัดมันให้เต็มที่หลานรัก หลานสามารถเป็นได้จริงๆนะ ราชาปีศาจที่หลานใฝ่ฝันเอาไว้อ้าวพูดมาหลานรักตัดสินใจมา อารอฟังอยู่อาครับคือ คือแบบอาคิดว่าวิธีนี้มันแบบโอเคเหรอครับ ประมาณว่าผมไม่รู้ว่ามันเท่มันเจ๋งหรือเปล่านะ มีราชาปีศาจองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ได้เป็นราชาปีศาจเพราะว่าใช้ใช้เส้นของอาประมาณนี้ถ้าจากใจก็คือมันไม่เท่เอาซะเลยครับอาคือคือในความคิดผมนะโคตรจะไร้สาระเลย หลานรักหลานคิดดูแล้วกันนะว่าในโลกใต้พิภพเนี้ยจะมีสักกี่คนที่จะสามารถกลายเป็นแคนดิเดตของ สิบสาม มงกุฎได้ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็นความเป็นธรรมเป็นความเท่เป็นความแรงสิ้น คุณทะเยอทะยานหรือเปล่า หลานรักจัดมาสิ ถ้าพูดถึงใช้เส้นแต่ละตัวก็ใช้เส้นกันหมดนะใช้เส้นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของตัวเองทั้งนั้น แม้กระทั่งอิรุมะคุงก็ไม่เว้นคู่แข่งของเรากำลังวิ่งไปข้างหน้าในขณะที่เรายืนอยู่กับที่ในศึกครั้งนี้เราจะแบบไม่ลองลงแข่งดูเลยจะปล่อยให้อิรุมะคุงชนะไปเลย แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเสียโอกาสสุดๆหลานรักเร็วเข้าตอบตกลงมาซะอืมไม่ครับ ผมคิดว่าอิรุมะคุงที่เป็นคู่แข่งของผมเขาไม่ใช่คนแบบนั้นเด็ดขาดที่จะใช้เส้นของปู่ที่ผมมั่นใจเนี่ยเพราะว่าผมสังเกตเขาใกล้ชิดเขามาตลอด หนึ่งปี ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่อ่อนโยนมีจิตใจสาธารณะ แต่ในตอนนี้เขากระตือรือร้นเขาก็ไม่มีทีท่าว่าจะยอมแพ้เลย เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองแน่วแน่ต่อการที่ตัวเองนั้นตัดสินใจไปแล้ว ผมการันตีได้เลยว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ใช้เส้นของครอบครัว อานามองเขาพลาดไปแล้วครับ ผมไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของอา ผมรู้ครับว่านั่นคือโอกาส มันเป็นทางลัดที่ผมสามารถก้าวไปสู่การเป็นราชาปีศาจได้ ผมไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้จริงๆครับอา เพราะที่บาบิลุสผมมีเพื่อนๆที่ทำให้ผมนั้นเติบโตแบบไม่หยุดเลย แบบไม่มีเพดานนะครับ รวมถึงเพื่อนๆมากมายที่คอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน พูดง่ายๆคือถ้าหากว่าหลานจะเป็นราชาปีศาจต้องเป็นราชาปีศาจตามที่หลานตั้งเอาไว้ อาเชื่อว่าอาไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของหลานได้จริงๆ แต่ถึงกระนั้นอาก็อยากจะให้เรานะไปเจอกับ สิบสาม มงกุฎดูสักครั้ง อย่างน้อยอาอยากจะแนะนำให้เขาได้รู้จักกับหลานโอเคใช่ไหม ได้ครับผมแน่นอนนี่ครับอาเอาละจ้ะงานนี้ปาร์ตี้พร้อมแล้วนะโอ้โหมาซะเยอะเลยโอเคมากินข้าวกันเอาละครับเรามาดูข้างในกันว่าของคุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่ลูกพี่ทำมันเสร็จแล้วใช่ไหมครับฉันทำเรื่องที่ฉันต้องทำเสร็จแล้วมึงออกห่างจากครอบครัวกูนี้นะไอ้เวนออกห่างจากไอ้ซาโบเข้าใจไหมไอ้บานโอ้โหได้อาวุธใหม่แบบนี้ผมมีความสุขมากๆเลยได้ครับได้ครับตามบัญชางานดีเหมือนเดิมเลยแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะอะฮิฮิฮิในตอนที่ลูกๆกำลังสนุกสนานหารู้ไหมว่าพ่อนั้นกำลังทรมานพ่อลูกคู่นี้นี่เหมือนกันจริงๆเอาเลยครับทุกท่านนะวันนี้เราจะพาทุกท่านมารับชมกับห้องพักครูในโรงเรียนบาบรุสกันที่นี่คือมีกฎเกณฑ์ที่สูงเป็นอย่างมากไม่ให้นักเรียนเข้าเลยนะฮะเป็นคุณครูเท่านั้นคุณครูโอลี่นะฮะแต่ดูนี่ละกันมันอะไรวะเนี่ยโอ้โหอาจารย์แต่ละคนให้วันนี้เว้นใครทำความสะอาดวะไม่สนนะสั่งพิซซ่าดีกว่าเอ้ยเล่นเกมเล่นเกมกูจะแพ้มึงอย่ามายุ่งเรามาดู The Devil Idol เกมย้อนหลังสักรอบหนึ่งดีไหมเอ้ยพิซซ่ามาส่งแล้วครับเฮ้ยกำลังหิวพอดีพิซซ่าไม่ใช่พิซซ่าฮะอาจารย์เคเลโกะมาพร้อมกับลูกศิษย์ด้วยเชี่ยแบบนี้ศิษย์จะเคารพรักพวกเราอีกต่อไปไหมเนี่ยมันทำไมทำไมทำไมถึงพาเด็กมาล่ะครับอาจารย์ฮาริโกะฮะอ๋อไม่ใช่อาจารย์คาริโกะฮะผมเองอาจารย์ผมเองนี่ผมจะพาทั้งสองคนทัวร์นำเที่ยวห้องพักครูหรือมาคุงบังเอิญเจอได้เจอกับแผ่นพับห้องพักครูก็เลยเอาไปให้กับคุณพ่อบ้านโอเปร่าดูคุณพ่อบ้านโอเปร่าก็เลยไปให้กับคุณปู่คุณปู่อนุมัติให้ไปทัวร์ได้อาจารย์คาริโกะก็เลยแก้เผ็ดโดยการให้เด็กมาดูพฤติกรรมอาจารย์มันซะเลยดูหน้าอาจารย์แต่ละคนฮะการลงโทษนี้น่าจะน่าจะได้ผลนะซีดกันหมดจากอาจารย์ที่อู้อู้จู่ๆก็ขยันขึ้นมากันหมดเลยมีงานทำกันหมดเลยที่ห้องพักครูนี่ดูน่าสนุกสนานจังเลยนะครับอาจารย์นี่มันแค่จุดเริ่มต้นนะอิรุมะคุงเราจะไปดูข้างในกันต่อต่อไปก็เป็นหอพักอาจารย์นี่ลิฟต์คือโคตรเบลอเบล่าพอเข้ามาก็ใหญ่โตอย่างที่เห็นฮะชั้นที่หนึ่งถึงสี่นี่คือห้องนั่งเล่นเดี๋ยวมีการผูกเปนอนข้างบนปะถ้าให้มานอนข้างล่างมันก็เกะกะใช่ไหมล่ะก็ให้ไปนอนข้างบนมันซะเลยนี่จะได้ไม่ขวางทางห้องน้ำส่วนกลางก็ใหญ่โตโออาเพราะว่าอาจารย์แต่ละคนนี่มีส่วนสูงและความใหญ่โตแตกต่างกันก็ทำใหญ่ๆมันไว้ให้รองรับคนตัวโตห้องหนึ่งศูนย์หกเป็นห้องของอาจารย์มาบาสมาร์ชอาจารย์กำลังทำความสะอาดห้องอยู่ก็เลยเปิดเปื้อนนิดนึงถ้าอยากจะมาทัวร์อาทัวร์ได้เต็มที่แต่ว่าอิรุมะคุงห้ามเข้านะจู่ๆก็มีเสียงโอดครวญลอยออกมาอ้ออ้อนี่มันอ้อ เออเอ๊ะอิรุมะคุงตกใจข้างในมีอะไรล่ะครับอาจารย์เอออิรุมะคุงพอดีว่าปีหน้าลูกของพี่ลูกของน้องฉันจะเข้าเรียนที่นี่นายก็เป็นรุ่นพี่ยังไงก็ฝากดูแลรุ่นน้องด้วยนะได้เลยครับผมยินดีเหลือเกินพออาจารย์ทั้งสองคนที่ออกมาก็บอกเลยว่าซีดฮะพอไปที่ห้องอาจารย์คนถัดไปว้ายหนังสือ The Devil Idols Game พอไปที่ห้องอาจารย์คนถัดไปเขาห้ามเลี้ยงสัตว์ไงเออก็ซ่อนแมวเอาไว้อย่าออกมานะลูกที่ห้องอาบน้ำก็มีหลุมขนาดใหญ่เกิดขึ้นอาจจะเป็นการยิงปืนใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะที่ห้องอาหารก็มีอาจารย์คนหนึ่งไปหาแนวกินในตู้เย็นที่อาจารย์แกต่างจากปกติเพราะว่าเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนจะว่าไปอย่าเพิ่งกินขนมดีกว่าเพื่อนนะเอาไว้ไปกินอาหารเย็นทีเดียวเลยดีกว่าเนี่ยก็ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วอาจารย์โรบินมาจากไหนไม่รู้จับล็อกไว้กับที่นี่จับได้ขนาดขาขาวอย่าเพิ่งกินขนมก่อนมื้อเย็นสิ บอกไม่รู้ตั้งกี่ครั้งกี่รอบบอกจนปากเปียกปากแฉะแล้วอุ้ยเพิ่งเคยเห็นอาจารย์โรบินในหมวดยันนะเนี่ยเดี๋ยวนะเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าอาจารย์โรบินเนี่ยเป็นคนทำอาหารอืมเห็นแบบนี้แต่ทำอาหารเก่งใช้ได้สุดๆไปเลยแหละทั้งอิรุมะคุงทั้งอาจารย์เคเรโกะก็อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันนะครับเออไม่อยากจะกินแฮะไม่กินได้ไหมพอได้กลิ่นหอมๆอาจารย์แต่ละคนก็เริ่มมากันแล้วนี่แหละนะที่พวกอาจารย์นั้นเกลียดอาจารย์โรบินไม่ลงโอ้โหอาหารแซ่บมากได้เวลารับประทานอาหารทานแล้วนะครับอาจารย์เคเรโกะมารับประทานอาหารกับพวกเราด้วยเหรอวะปกติเขาต้องกินอาหารแบบหรูๆหรือเปล่าเนี่ยจริงๆแล้วปกติผมก็กินข้าวข้างทางอาหารปกติได้หมดนั่นแหละแต่มาม่าถ้วยนี่อะไรเหรอครับคือมาม่าถ้วยอาจารย์ช็อกฮะนี่ไม่รู้จักมาม่าถ้วยเหรอมาม่าครับไงมาม่าครับไงโว้ยที่แบบเติมน้ำแดกได้เลยอ่ะเออเฮ้ยเป็นยังไงบ้างอิรุมะคุงทัวร์ห้องพักอาจารย์สนุกอ่ะปะสนุกมากเลยครับอาจารย์นี่แต่อาจารย์แต่ละคนนะแตกต่างจากตอนที่อยู่ในโรงเรียนลิบลับทำให้รู้สึกเป็นกันเองผ่อนคลายไม่ได้เครียดมากเลยอิรุมะกินโคตรหนักกินจนหลับคาโต๊ะกินข้าวเกินไปนะบางทีอ่ะตื่นมาก็พบว่าไม่มีใครอยู่ละแต่บังเอิญว่าได้ยินเสียงคนจากทางประตูก็เลยขอเดินไปดูสักนิดหนึ่งพออาจารย์จะเข้าโหมดจริงจังก็คือจริงจังกับงานนะครับเนี่ยเรียกเขาเรียกว่าแบ่งเวลาเล่นกับเวลาเรียนให้มันแบบเป็นที่เป็นทางเวลางานกับเวลาเล่นก็เหมือนกันแต่เท่าที่ดูมีเพียงแค่อาจารย์โรบินคนเดียวฮะที่ยังเหมือนเดิมเลยอิรุมะคุงก็ประทับใจนะที่อาจารย์เข้าโหมดอาจารย์นะอาจารย์แคลิโกะก็มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียง มาแอบทำอะไรอยู่ที่นี่ฮะอิรุมะคุงล่อๆๆปกติเวลานี้พวกอาจารย์ก็จะมาประชุมกันเป็นเรื่องธรรมดาแม้จะเป็นวันหยุดก็ตามก็เพราะว่านี่คือหน้าที่ของคุณครูที่ทุกคนต้องรับผิดชอบทำทุกอย่างเพื่อโรงเรียนเพื่อนักเรียนนี่แหละคือเส้นทางที่พวกเขาเลือกเองพอได้แบบนี้อิรุมะคุงก็อยากจะเป็นคุณครูเป็นอาจารย์ขึ้นมาทันทีอาจารย์ครับผมจะเป็นคุณครูแบบคนอื่นได้บ้างป่ะอืมอย่าเป็นเลยนะเดี๋ยวคุณเด็กจะใจแตกกันอีกอย่างถ้ากลับไปถึงบ้านอย่าเล่าเรื่องพวกนี้ให้ใครๆฟังเข้าใจเปล่าเป็นความลับเนาะเอาละครับคลิปนี้ก็มาแต่เพียงเท่านี้กว่าจะมาก็อาทิตย์หน้าใช่ไหมจะรออยู่ใยสับสับค่ะ สมัครสมาชิกเลยดีกว่าไหมเพื่อไปรับชมจนจบภาคแล้วก็ภาคต่อไปด้วยถ้าหากว่าท่านกดติดตามแล้วไม่มีปุ่มสมัครสมาชิกเด้งขึ้นมาหรือว่าปุ่มจอยนั่นเลยครับก็ให้ไปที่คำอธิบายคลิปก็จะมีลิงก์ให้เรากดไปสมัครสมาชิกได้เลี้ยงกาแฟผมเดือนเพียงละยี่สิบบาทถูกมากหรือท่านอยากจะเลี้ยงกาแฟแก้วที่มีมูลค่าที่แพงกว่านั้นผมก็ยินดีดีใจด้วย ยังไงซะก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับแต่ไม่เป็นไรนะหากว่าท่านใดที่ไม่ได้สมัครสมาชิกผมก็จะลงให้ทุกท่านได้ดูทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วยาวๆยันกลางปีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอิรุมะคุงมาครบทุก chapter แล้วอะไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วอะก็ประมาณนี้แหละครับเอาเป็นว่าพวกเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยครับมันจะได้แจ้งเตือนท่านในคลิปใหม่ที่มา bye bye ครับผมรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับเหล่าอัศวินไม่ใช่ เหล่านักเรียนบาบิโลนทุกๆคนย่า
ฉันน่ะเป็นเด็กเรียนแต่ตัวเธอน่ะเป็นเด็กเรียนน่ะวันวันไม่ทำอะไรแต่ว่าฉันมีความภาคเพียรอยู่ส่งจดหมายรักให้เธออยู่ทุกวันนั่งรถไปโรงเรียนกับเธออยู่เป็นประจำคนที่แอบชอบเธอมันมีเป็นล้านเธอเชื่อไหมส่วนมากคือเพื่อนของฉันฉันจะคอยปลอบใจตอนที่เธอ